รับทราบพ,พระบรมราชองการโปรดเกล้าประกาศแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยได้มีพระบรมราชองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งผมขอเชิญท่านสมาชิกทุกท่านโปรดยืนขึ้นรับฟังพระบรมราชองการครับขอเชิญท่านเลขาธิการอ่าน พระบรมราชองการครับพระบรมราชองค์การประกาศแต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรพระบาทสมเด็จพระพรมเมทระรามาธิบดีศรีสินทระมหาวชิระลงกรพระวชิวร,ระก้าวเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าโปรดกลม่อมให้ประกาศว่า ด้วยสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิเชษเชื้อเมืองผานสิ้นสุดลงเป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งตามมาตรา1 1 8อนุมตาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญแห่งราชาณาจากไทยต่อมาในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่10สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งวันที่7 สิงหาคม2568ที่ประชุมได้ลงมติเลือกนายชัยยาพรมมาเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งแทนตำแหน่งที่ว่างอาศัยอำนาจตามความในมาตรา116ของรัฐธรรมนูญแห่งราอาณาจาักรไทยจึงทรงพระก,กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายชัยยาพรมมา เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศนาวันที่10ส,สิงหาคมพุทธศักราช2568เป็นปีที่10ในราชการปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชองการภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี